ไงฉันอเล็กซ์ ตอนฉันอายุ 16 ฉันก็มีทุกอย่างที่วาดฝัน เพนท์เฮาส์พร้อมกับสระว่ายน้ำเสื้อผ้าแบรนด์เนม และแฟนหนุ่มซูเปอร์โมเดลไม่เลวนะ โชคไม่ดีนักที่มันอยู่ในเดอะซิมนะคะ ฉันเล่นเกมนั้นเป็นวันๆเลย เอาจริงๆนะ ฉันอิจฉาตัวละครตัวเองมาก เป็นเพราะว่าในความจริงฉันไม่มีอะไรพิเศษเลย ฉันไม่มีเพื่อนเลย และแม้ว่าฉันจะแอบชอบเพื่อนบ้านสุดหล่อที่มีชื่อว่ายูจีนมาหลายปีแล้วก็ตาม เขาก็จำชื่อฉันไม่ได้ ไงยูจีน เบาของนายหล่นมาในสวนของเราอีกแล้วนะ อ๋อขอบคุณนะ ก็ว่าอยู่ว่าหายไปไหน เธอเป็นใครเนอะ ฉันอเล็กซ์ เราเป็นเพื่อนบ้านกันมาจะ10 ปีแล้วนะ ฉันไปปาร์ตี้วันเกิดนายด้วยจำได้มะ ทำไมเหมือนฉันเจอเธอครั้งแรกเลยเนาะ เห็นไหมในชีวิตจริงฉันจืดสนิท ฉันเล่นวิดีโอเกมทุกครั้งที่ทำได้ ฉันลอง stream ดูด้วย แต่ก็ไม่มีใครดูนักหรอกค่ะ อย่าว่าแต่ donate เลย ที่แย่ที่สุดก็คือพ่อแม่ฉันเอาแต่บ่นฉันว่าฉันใช้เวลาหน้าคอมมากเกินไปแล้ว อเล็กซ์ ชีวิตจริงมันน่าสนใจกว่าเกมงี่เง่าของลูกนะฮะขอค้านเลยค่ะ ชีวิตที่โรงเรียนเองก็ไม่ดีเหมือนกันค่ะ มีสาวนิสัยเสียชื่อสเตซี่ไม่ยอมเลิกรังควานฉัน แม่เธอเคยเป็นซูเปอร์โมเดล ลูกสาวเอาแต่ใจของเธอเลยมีเพื่อนมากมาย และเป็นที่นิยมสุดๆในโซเชียลมีเดีย ใครอยากจะไปนั่งรถป้ายแดงของฉันบ้าง อ๋อ ฉันไม่ได้เชิญเธอนะอเล็กซ์ โทษที ฉันไม่เสวนากับพวกขี้แพ้น่ะ เฮ้อมองเพื่อนร่วมชั้นไปห้อมล้อมเธอเพียงเพราะว่าสเตซี่มีเงินและรถแล้ว คลื่นไส้จริงๆ เย็นวันหนึ่งฉันเริ่ม stream เพื่อให้รู้สึกดีขึ้น ไม่มีผู้ชมเหมือนอย่างเคย ทำไมฉันไม่แปลกใจนะ ช่างปะไร แค่เล่นเกมลืมความจริงไป แต่ฉันก็ได้ยินประตูห้องเริ่มเปิดออก เวรกรรม ถ้าแม่เห็นว่าฉันอยู่ดึกอีก ท่านต้องบ่นแล้วก็ขู่ว่าจะยึดคอมพิวเตอร์ฉันไปอีกแน่นอนเลยละค่ะ ฉันก็เลยต้องรีบปิดหน้าจอแล้วก็มุดผ้าห่ม อเล็กซ์ ถ้าลูกเล่นเกมอีกแม่ อ้าว นอนแล้วเหรอจ๊ะ โทษจ้ะ ฝันดีนะลูก หลังท่านไปแล้วฉันก็แกล้งหลับต่อ เพราะรู้ว่าแม่ต้องเข้ามาเช็คฉันอีกแน่ๆ โดยไม่รู้ตัวฉันก็หลับไปแล้วจริงๆ พอฉันตื่นขึ้นมาในตอนเช้า ฉันก็รู้ตัวด้วยความผวาว่าฉันลืมปิด stream ไม่นะ หวังว่าจะไม่มีคนดูนะ ฉันรีบวิ่งไปที่คอมแล้วก็เกือบช็อกจนล้ม stream ที่ฉันนอนไปดึงดูดคนมาหลายร้อยได้ยังไงก็ไม่รู้ นี่มันน่าอายที่สุดเลย คนพวกนั้นมองฉันนอนน้ำลายยืดทั้งคืนเลย แต่แล้วฉันก็เห็นว่าแชทมีแต่คอมเมนต์ให้กำลังใจ และมีคน donate เงินให้เพียบเลย ว้าว ฉันหาเงินในคืนเดียวได้มากกว่าเงินเดือนของพ่อแม่อีก นั่นทำให้ฉันคิด ที่โรงเรียน ฉันรู้ว่าเพื่อนร่วมชั้นของฉันหลายคนก็ดู stream ฉันเหมือนกัน ฉันนึกว่าพวกเขาจะหัวเราะเยาะฉัน แต่พวกเขาก็เป็นกำลังใจให้ เป็นไอเดียที่เจ๋งเลยนะอเล็กซ์ ทันทีที่สเตซี่เห็นว่าฉันเป็นจุดสนใจเธอก็พูดแทรกเลย เธอสู้ฉันไม่ได้หรอก ดูสิว่าฉันได้ไลค์เท่าไหร่ในโพสต์ที่ฉันถ่ายตัวเองตอนแปรงฟันเธอป๊อปสู้ฉันไม่ได้หรอกนะ จะเอาชนะสเตซี่ได้ไม่ง่ายเลยล่ะค่ะเธอจะทำอะไรก็โพสต์ลงไปหมดทำไมถึงมีคนอยากดูยายนี่แปรงฟันหรือว่ากินมื้อเช้ากันนะหลังเลิกเรียนฉันออกมาจากโรงเรียนก็เห็นสเตซี่เถียงอะไรสักอย่างกับแม่ชื่อดังของเธอลูกรักแม่ก็แค่หวังดีกับลูกนะเหรองั้นก็เลิกยุ่งกับหนูสิเพื่อนร่วมชั้นเห็นฉันแล้วก็ขมวดคิ้วจ้องอะไรของเธอยะเดินไปสิฉันพ่นลมแล้วก็หันเดินไปทางอื่นสเตซี่กับเพื่อนร่วมชั้นอีกหลายคนนั่งรถของเธอแล้วก็ขับรถออกไปแม่ของสเตซี่โดนปล่อยทิ้งให้ยืนที่ลานจอดรถมองตามไปอย่างเศร้าๆพอกลับบ้านก็เห็นยูจีนเขายิ้มมุมปากแล้วก็โบกมือให้ดีใจจังเลยที่เจอเธอวันนี้เธอสวยจังเลยเนาะฉันเข่าอ่อนเลยค่ะนี่หนุ่มในฝันสนใจฉันแล้วเหรอ ฉันดีใจเสมอที่เจอนายเหมือนกันนะ เธอเป็นใครเนาะฉันหันหลังไปแล้วก็เห็นสาวสวยข้างหลังฉันถึงรู้ตัวว่ายูจีนคุยกับแฟนใหม่ของเขาไม่ใช่ฉันฉันหน้าแดงเป็นมะเขือเทศแล้วก็รีบวิ่งเข้าบ้านนั่นเป็นฟางเส้นสุดท้ายแล้วล่ะค่ะฉันเบื่อความไร้ตัวตนแล้วฉันเลยตัดสินใจว่าจะ stream ตัวเองตอนนอนต่อไปเพราะมันทำให้ฉันป๊อปทุกอย่างยิ่งน่าสนใจมากขึ้นเรื่อยๆทุกวันหรือต้องเรียกว่าทุกคืนตัวเลขผู้ติดตามของฉันยิ่งเพิ่มขึ้นฉันได้เงิน donate มาเป็นร้อยเลยการนอนต่อหน้ากล้องทำให้ฉันกลายเป็นบล็อกเกอร์ชื่อดังแต่ว่าฉันก็ต้องปิดบังจากพ่อแม่พวกท่านต้องไม่ปลื้มกับงานอดิเรกใหม่ของฉันแน่นอนเลยค่ะฉันก็เลยพูดถึงเงินที่ฉันหามาไม่ได้แต่ว่าฉันรู้แล้วว่าอยากจะเอาไปใช้แบบไหน ฉันอยากจะเอาชนะสเตซี่ให้ได้ก็เลยซื้อเครื่องเพชรราคาแพงเหมือนกับเธอพอเธอได้ชุดแบรนด์เนมมาใหม่ฉันก็จะไปโรงเรียนในวันถัดมาพร้อมกับสวมชุดเดียวกันกับเธอ <laughs> แน่นอนว่ามันทำให้สเตซี่โกรธมากแต่ฉันเนี่ยสะใจสุดๆเลยล่ะค่ะเธอต้องล้อฉันเล่นแน่ๆเลิกก๊อปฉันสักทีสิยะวันหนึ่งเธอก็เอามือถือสุด exclusive มาอวดให้คนทั้งโรงเรียนดูพวกเธอไม่มีมือถือแบบนี้หรอก <laughs> อิจฉาใช่ไหมล่ะ เธอคงจะรู้สึกพิเศษจนตัวลอยฉันอยากจะกระชากเธอลงมาที่พื้นฉันก็เลยซื้อมือถือรุ่นเดียวกันนั้นมาเพียบแล้วก็แจกให้เพื่อนร่วมชั้นทุกคนเลยนั่นทำให้ฉันเป็นคนป๊อปในทันทีสเตซี่เดือดจัดเลยละค่ะไม่แปลกหรอกเพราะว่าฉันแย่งตำแหน่งคนที่ป๊อปที่สุดในโรงเรียนไปแล้วฉันจะต้องเสียใจโอ้ยฟังดูน่ากลัวจังเลยค่ะฉันไม่รู้สึกผิดหรอกนะเพราะว่าฉันไม่ได้ทำอะไรผิดนี่โชคไม่ดีนะที่สเตซี่หาทางเอาคืนฉันซะได้ใกล้วันเกิดฉันแล้วฉันก็เลยตัดสินใจชวนเพื่อนร่วมชั้นไปงานเพื่อนๆงานนี้จะมีปาร์ตี้เล็กๆพ่อแม่ไม่รู้ว่าฉัน stream หรือว่าหาเงินนะ สเตซี่ได้ยินแล้วก็ขำแหมบังเอิญจังเลยอ่ะคืนนั้นฉันจัดปาร์ตี้ผิดกฎหมายพร้อมกับดนตรีสดที่แถบชานเมืองพอดีจะไปปาร์ตี้เด็กน้อยของอเล็กซ์หรือว่ามาปาร์ตี้แบบคนโตแล้วของฉันล่ะแน่นอนว่ายายกิ้งก่าขี้อิจฉาแย่งแขกของฉันไปหมดเลยอ่ะเฮ้ยจะมีชื่อเสียงกับเงินไปทำไมถ้ามันให้สิ่งที่ฉันต้องการไม่ได้ในเย็นนั้นฉันกินเค้กวันเกิดคนเดียวแต่จู่ๆแม่ของสเตซี่ก็โทรมาหาฉันโทรหาเพื่อนของเธอทุกคนเลยเพราะว่าหาเธอไม่เจอหนูรู้ไหมสเตซี่อยู่ไหนฉันฟังเสียงก็เข้าใจว่าเธอคงกังวลแทบตายแล้วฉันก็เลยบอกเรื่องปาร์ตี้ที่แถบชานเมืองให้รู้ผลย้อนศรค่ะวันถัดมาสเตซี่เดินปึงปังมาหาฉันเหมือนแมวคลั่ง ยายคนปากสว่างเอ้ย แม่ริบรถฉันแล้วก็ห้ามฉันใช้โซเชียล1 อาทิตย์เพราะว่าเธอเลย แล้วเธอจะเสียใจแน่นอน ฉันไม่ได้คิดใส่ใจคำพูดของเธอ แต่ไม่นาน ฉันก็รู้ว่าเธอไม่ได้พูดเอาขำ คืนนั้นฉันเปิดกล้องเตรียม stream นอนเหมือนเคย แต่แล้วพ่อแม่ก็บุกเข้ามาในห้องฉัน พวกท่านดูโมโห เพื่อนลูกคนหนึ่งบอกเราว่าลูกทำอะไร ทำไมหน้าไม่อายแบบนี้นะ ว่าแล้วว่าเราไม่ควรให้ลูกใช้อินเทอร์เน็ตบ่อยไปจริงๆ ลูกทำเราผิดหวังนะอเล็กซ์ เราจะริบคอมลูกเป็นการลงโทษ อย่างที่คุณคงเดาได้ สเตซี่เป็นคนปากสว่าง นั่นทำให้ฉันหงุดหงิดมาก ฉันรู้แล้วว่าตัวเองอยากจะป๊อปมากๆ ให้ยายนั่นอิจฉาจนตัวแตก โชคดีที่ฉันมีไอเดียอยู่ แต่ว่าฉันต้องให้พ่อแม่ไม่อยู่บ้านสัก2-3 วัน เช้าวันถัดมา ฉันเตรียมคำพูดเอาไว้แล้ว แล้วก็เดินไปหาแม่พ่อหนูขอโทษที่ไม่บอกอะไรเลย ก็หนูรู้ว่าทั้งคู่จะมีท่าทีแบบนี้ แต่หนูไม่ได้ทำอะไรผิดนะ แถมหาเงินได้เพียบเลยด้วย ฉันเอาตั๋วไปเที่ยวบาหลี2 ใบที่ซื้อให้พวกท่านเป็นของขวัญ ฉันโน้มน้าวพวกท่านอยู่สักพักเลยค่ะกว่าพวกท่านจะรับ ที่รัก อเล็กซ์อาจจะพูดถูก บางทีเราอาจจะรีบด่วนตัดสินไป อีกอย่างเราก็อยากไปพักร้อนมาสักพักแล้วด้วยนะ ไม่รู้สิ แม่ได้ยินในข่าวว่าพักนี้มีโจรที่คอยออกปล้นอยู่แถวนี้ ถ้าเกิดอะไรขึ้นล่ะ ไม่เป็นไรหรอก ล็อกบ้านเราออกจะดี ใจเย็นแล้วก็ไม่ต้องเป็นห่วงไปนะคะ 2-3 วันหลังจากนั้น พ่อแม่ฉันก็ไป และฉันก็บอกคนดูว่าฉันจะเปิดโปรเจกต์เรียลิตี้สุดยิ่งใหญ่ ฉันจะเป็นตัวละครซิมส์ในชีวิตจริง คุณจะตามดูฉันได้ 24 ชั่วโมง คนที่ donate มาจะมีโอกาสบอกฉันได้ว่าให้แต่งตัวยังไง หรือกินอะไร เริ่มได้เลย ผู้ติดตามชอบไอเดียนี้มาก ฉันซื้อกล้องมาหลายตัวแล้วก็ติดไว้ทั่วบ้าน ความสนุกเริ่มตรงนี้แหละค่ะ แน่นอนว่าตอนแรกโดนตามถ่ายอยู่ตลอดมันแปลกนะ แต่อีกด้านหนึ่งความนิยมของฉันก็พุ่งสูงเป็นประวัติการณ์มือถือฉันแจ้งเตือน donate เข้ารัวๆเลยล่ะค่ะ ผู้ติดตามตัดสินใจว่าวันนี้จะกินกล้วยทอดเป็นมื้อค่ำก็โอเค ราคาของชื่อเสียงอะเนอะ พอยูจีนรู้ว่าฉันป๊อปขนาดไหน เขาก็เริ่มสนใจในตัวฉันแล้ว ฉันลืมวางกีตาร์ไว้ที่บ้านอ่ะ ฉันขอร้องเพลงที่แต่งเองได้หรือเปล่า ฉันว่าเหมือนเราเดทกันอยู่เลย โอเคสิมาเลย เหล่าผู้ชมชอบดูยูจีนร้องเพลงจีบฉัน และยูจีนก็ชอบเป็นจุดสนใจ ฉันยิ่งป๊อปขึ้นเรื่อยๆ โดยที่สเตซี่ยิ่งเสียแฟนๆไป เพื่อนร่วมชั้นหมดความสนใจในตัวเธอแล้ว เพราะว่าเธอไม่มีโซเชียลมีเดียและรถ สเตซี่กลายเป็นคนจืดจางในทันที แน่นอนว่าเธอโทษฉันทุกอย่างแล้วก็เอาแต่มองแรง ไม่นานโชคก็เริ่มไม่เข้าข้างฉันแล้ว มีผู้ชมชื่อเล่นว่าฟ็อกซ์เริ่ม donate ให้ฉัน แล้วขอให้ฉันทำเรื่องงี่เง่า ฮะ อยากให้ฉันแต่งตัวเป็นไก่ไปเต้นบนโต๊ะเหรอ แบบนี้มันงี่เง่านะ ฉันอยากจะปฏิเสธนะ แต่ฉันเป็นคนคิดกฎขึ้นมาเอง ฉันก็เลยไม่มีทางเลือกนอกจากต้องทำตาม ฉันเป็นน้องไก่ขี้กลัว แบบนี้น่าอายที่สุดเลย ฟ็อกซ์เอาแต่สั่งงานยากขึ้นเรื่อยๆ ตั้งแต่แคะขี้มูก ดื่มนมบูด แล้วก็ทำอะไรน่าเกลียดอื่นๆ ต่อหน้ากล้อง ฉันไม่สนุกอีกแล้วล่ะค่ะ แต่ที่แย่ที่สุดก็คือผู้ชมชอบมาก แล้วก็หัวเราะเรื่องงี่เง่าที่ฉันทำในคอมเมนต์ ฉันเหมือนเป็นลิงที่แสดงเพื่อแลกกล้วยเลยอะ ในที่สุดฉันก็ทนไม่ไหวแล้ว ยูจีนมาหาฉัน และฉันก็บอกเขาว่าฉันเหนื่อยที่ต้องโดนถ่ายทั้งวัน และชวนเขาไปเดินเล่น แต่ฉันต้องแปลกใจที่ยูจีนหัวเราะ คิดว่าฉันเดทกับเธอเพราะว่าชอบอย่างนั้นเหรอ ฉันจำชื่อเธอไม่ได้ด้วยซ้ำอ่ะ เธอมีผู้ชมเยอะแยะ ก็เลยมาร้องเพลงแล้วก็หาแฟนๆเพิ่มไง ถ้าไม่มีกล้องแล้วฉันจะอยู่กับเธอทำไม คำพูดของเขาทำให้ฉันเดือดปุดๆเลย ว้าว ยูจีนน่ารังเกียจได้โล ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าฉันหลงชอบเขามาตั้งหลายปี ฉันไล่เขาออกไปจากบ้านในทันที ลึกๆแล้วฉันก็รู้ตัวว่าตัวเองผิด น่าจะรู้ตัวว่าทำไมเขาถึงสนใจฉันขึ้นมา ฉันนี่มันโง่หลอกง่ายจริงๆ น้ำตาไหลอาบแก้มฉัน ฉันฝังใบหน้าลงกับหมอนแล้วก็สะอื้นแชทก็เต็มไปด้วยคอมเมนต์ ผู้ชมชอบคุยกันเรื่องความทุกข์ของฉัน นั่นทำให้ฉันรู้สึกแย่มากกว่าเดิม ฉันรู้ตัวว่าคิดถึงความเป็นส่วนตัวมาก เป็นคนไม่มีชื่อเสียงดีกว่าเยอะเลย ฉันคิดว่ายังเร็วไปที่จะยอมแพ้ คืนนั้นฉันเปิดกล้อง stream เหมือนอย่างเคยแล้วก็ไปนอน แต่ต้องแปลกใจที่ฉันโดนปลุกมาเพราะว่าสายเข้า สเตซี่ ฮะ ต้องการอะไรอะอเล็กซ์ฟังนะ ฉันไม่ได้ล้อเล่น มีคนอยู่ในบ้านของเธอ <laughs> ตลกตายล่ะ อย่าปลุกฉันอีกนะ ฉันไม่ได้ล้อเล่นนะ เธอรีบบอกว่าเธอคือฟ็อกซ์เอง ผู้ชมที่ให้ฉันทำเรื่องงี่เง่าต่อหน้ากล้อง หา ร้ายไปไหม แม้จะเป็นเธอก็เถอะ ฉันรู้ฉันขอโทษ ฉันโกรธและพยายามจะเอาคืนเธอ แต่นี่ฉันพูดจริงอยู่นะ เธอบอกว่าเธอดู stream ของฉันอยู่ ก็เห็นผู้ชายเดินป้วนเปี้ยนอยู่ที่บ้านของฉัน ไม่นะ อาจจะเป็นโจรที่แม่ฉันกังวลอยู่ก็ได้อะ ไม่ต้องลนนะ ฉันเห็นเขาอยู่ในครัว ขโมยพวกส้อมมีดอยู่ รีบออกมาเลยนะ ทันทีที่ฉันออกมาที่โถงทางเดิน สเตซี่ก็บอกว่าโจรเดินมาทางฉัน ฉันเห็นแล้ว อยู่ในห้องนั่งเล่น ซ่อนตัวในตู้เร็ว ฉันซ่อนตัวเอามือปิดปากเอาไว้ สเตซี่เรียกตำรวจให้ ไม่กี่นาทีต่อมาตำรวจก็บุกเข้ามาในบ้านแล้วก็จับคนร้ายไป ผู้คนนับพันดูโชว์นี้แบบสดๆ แน่นอนว่ามีคนมากมายโทรมาหาฉัน และในตอนเช้าเหล่าแฟนๆ ผู้กำลังคึกแล้วก็นักข่าวที่มาเต็มบ้าน พวกเขาอยากสัมภาษณ์ฉัน โปรดิวเซอร์หลายคนก็อยากจะถ่ายงาน collab กับฉัน อเล็กซ์ ดาวของฉัน เธอพาวงการ stream ไปสู่ระดับใหม่เลย รู้สึกเหมือนดูหนังบล็อกบัสเตอร์อยู่เลย ถ้าเธอเซ็นสัญญากับฉันแล้วก็ เธอจะเป็นดาราระดับโลกเลยนะ ไม่ คุณต้องชอบข้อเสนอของเรามากกว่าแน่ ฉันรู้สึกเหนื่อยมากๆ แล้วก็ทนมองกล้องกับไมโครโฟนไม่ไหวแล้ว เหมือนตัวฉันไม่เป็นตัวของตัวเองอีกต่อไป ฉันอยากจะหนีจากทุกอย่างเลย แต่จะหนีไปไหนล่ะ ตอนนั้นเองที่ฉันคิดถึงสเตซี่ เราไม่เคยญาติดีกันหรอก แต่วันนั้นเธอช่วยฉัน ฉันไปที่บ้านเธอแล้วก็ขอไปซ่อนในนั้นหน่อย ฉันทนโดนคนมากมายจับตาอีกแม้แต่นาทีเดียวไม่ไหวแล้ว ความนิยมเป็นภาระที่หนักมากๆ สเตซี่ออกมาที่หน้าบ้านคุยกับเหล่านักข่าวและแฟนๆที่เสียงดังหนวกหูที่ฉันหนีมา ทุกคนกลับไปสักที และเธอก็ขอโทษที่ทำให้ฉันทำเรื่องงี่เง่ามากมายต่อหน้ากล้อง แม่ริบรถฉันไปแล้วก็ให้ฉันใช้โซเชียลมีเดีย ทุกคนก็เลยลืมฉันไปหมด ฉันโกรธเพราะว่านึกว่าทุกอย่างเป็นเพราะเธอ แต่ฉันเองที่ผิด เพราะว่าอวดดีมากเกินไป ถ้าเธอไม่ดู stream ของฉันและเห็นโจรนั่น ทุกอย่างอาจจะจบลงไม่สวยแบบนี้ก็ได้ เพราะอย่างนั้นขอบคุณนะ จู่ๆแม่ของสเตซี่ก็เดินมาหาเราพร้อมกับยิ้มให้อายๆขอโทษนะ แต่ฉันได้ยินพวกหนูคุยกันพอดี ดูเหมือนว่าพวกหนูจะได้รับบทเรียนแล้วว่าชีวิตออกสื่อมันลำบากมากจริงๆ เรื่องเล็กๆอาจจะทำลายชื่อเสียงของเราได้ ฉันรู้เรื่องนี้ดี เพราะว่าฉันเป็นซูเปอร์โมเดลมาหลายปี ฉันอยากจะให้ลูกสาวของฉันใช้ชีวิตปกติ ก็เลยห้ามหนูใช้เวลากับโซเชียลมีเดียมากเกินไปยังไงล่ะจ๊ะ เธอบอกให้เราสนใจชีวิตจริงมากกว่า เพราะว่ามันน่าสนใจกว่าเยอะ สเตซี่กับฉันรับฟังเธอ ฉันปฏิเสธข้อเสนอของโปรดิวเซอร์ทุกคน และปิดกล้องที่บ้านทุกตัว ตั้งแต่นั้นฉันก็ stream เอาสนุกเป็นครั้งคราวเท่านั้น บางครั้งโซเชียลมีเดียก็ทำลายความเป็นส่วนตัว แต่ก็ช่วยชีวิตเราได้ ทุกอย่างต้องมีความพอดี หลังเหตุนั้นสเตซี่กับฉันก็เป็นเพื่อนแท้กัน แล้ววันหนึ่งยูจินก็มาจีบฉัน นึกภาพออกไหม ว่าไงอเล็กซ์ อ๋อจำชื่อฉันได้แล้วสินะ ใช่ เพราะว่าเธอ ฉันก็เลยป๊อปแล้ว ฉันอยากจะขอบคุณน่ะ มา stream ด้วยกันเถอะนะ ขอบใจแต่ฉันไม่สนหรอก แต่เธอเคยหลงรักฉันนี่ เกิดอะไรขึ้นน่ะ ฉันรู้แล้วว่านายมันงี่เง่า โชคดีกับการ stream ล่ะ ฉันจะไปปิกนิกกับเพื่อนแท้แล้ว ไหน คุณใช้เวลาออนไลน์มากเท่าไหร่เหรอคะ บอกมาในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย และอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ